สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ กับการแนะนำวิธีการเล่น ChallengeMe.GG นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เจนนี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเล่น Ranking นั่นเองค่ะ หรือการจัดอันดับนะ การที่เราจะเล่น Ranking ได้เนี่ย มันจะต้องเข้ามาตรงนี้ก่อนค่ะ นี่กดคลิกที่เล่นค่ะ แล้วก็จะมีการเล่น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ ห้า ห้า คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เจนนี่จะมาสาธิตเกี่ยวกับการเล่น หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองค่ะ นี่เลยคลิกเข้าไปเลยค่ะหนึ่ง หนึ่ง ป้าบ การที่เราจะเล่น Ranking ของ หนึ่ง หนึ่ง ได้เนี่ยค่ะ เราจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม ซี เอ็ม อี จี จี Client มาก่อน ซึ่งเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้ มันก็จะให้เราดาวน์โหลดเข้ามาค่ะ กดคลิกดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็เซฟไปค่ะ หลังจากที่เราใส่ username แล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นมาเจอที่ล่างขวาหน้าจออย่างนี้ค่ะ เป็นรูปกำปั้นนะ อันนี้คือให้รอจนกว่ามันจะขึ้นติ๊กถูกค่ะ อ่า นี่มันขึ้นว่า อี เอ ซี Protection Active นั่นหมายความว่าไอ้ Anti Cheat เนี่ยทำงานเรียบร้อยดีแล้วค่ะ เราก็สามารถเข้าห้องเล่นได้เลยนะ ก่อนที่จะเข้าเกมให้เปิดไอ้โปรแกรมตรงนี้ก่อนนะคะ โปรแกรม Challenge Me มันก็จะรัน Anti Cheat เองอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าเกมไปรอได้เลยค่ะ หลังจากที่เจนนี่เข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ เจนนี่ก็จะกดหาห้องเลย นี่ เราสามารถคิวห้องได้ที่นี่เลยค่ะ ป๊าบ let's go ก็รอสักครู่นะคะ จนกว่าจะได้ห้องค่ะ อ่า มีเสียงดังมาแล้วนะ หาห้องแค่หก หกวิเท่านั้น มันก็จะมีเสียง ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เรากดยอมรับได้เลย นี่ ก็จะเป็นวิธีการแบน map หรือว่าเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง Veto นั่นเองค่ะ นี่เจนนี่เจอกับซาสคุนะคะ อ่า แล้วก็เลือกแบน map ไปค่ะ มันก็จะมีพวก map off เอ เค Deagle ยู เอส พี Scout อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่า เจนนี่แบน Scout ไป หลังจากที่เราแบน map เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรอจนเขาเตรียมเซิร์ฟเวอร์ให้เรา นี่ค่ะ มันก็จะกดที่นี่นะ คลิกแล้วมันก็จะ copy ไอ พี มาให้เรานะคะ เราก็สามารถกดเข้าเกมได้เลย อย่าลืมนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด ห้ามออกโปรแกรม Challenge Me นะคะ ที่มันผูกกับโปรแกรม Anti Cheat ของเขา ถ้าหากเรากดออกไปเนี่ย เราจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วเราจะทำให้โดนแบนได้ค่ะ นี่เข้ามาแล้วก็รอเลยค่ะ หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของการยิงล้วนๆแล้วค่ะ First Blood ไปก่อน
Now is the time. Go, let's go.
หลังจากที่เรายิงกันมาจนถึง เก้า win นะคะ ใครได้ เก้า win ก่อนก็ชนะค่ะ มันก็จะจบลง Thanks for playing โอเคค่ะ นี่มันก็จะขึ้นว่าคุณชนะ อืม นั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีรายละเอียดการแข่งด้วย นี่ค่ะ หลังจากที่เรารอสักพักหนึ่งก็ให้เรากด refresh นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็น stat ป๊าบนี่เลย kill death headshot อะไรก็ว่าไปค่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย คือมันจะมี สองสอง ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เจนนี่จะมาแนะนำแค่เรื่องของการ หนึ่งหนึ่ง ค่ะ วิธีการเล่น สองสอง เนี่ย เจนนี่บอกไว้คร่าวๆก็คือเราอ่ะจะต้องชวนเพื่อนเข้าปาร์ตี้มาค่ะ นี่กดเชิญเข้าปาร์ตี้เป็นต้นนะ ให้ขึ้นมาอยู่ในช่องนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมให้เพื่อนเปิดโปรแกรมด้วยเช่นกันนะคะ ChallengeMe.GG ไม่งั้นไม่สามารถเล่นได้ค่ะ แล้วก็กดเล่นได้ตามปกติเลย ทุกเกมที่เราเล่นนะคะ จะนับเป็นการทำภารกิจด้วย มีสิทธิ์ได้ตั๋ว Bronze Silver หรือ Gold ก็ตามไปชิงของรางวัลกันได้ค่ะ วันนี้เจนนี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เราจะมาดูกันว่าการอัปเดตครั้งหน้าของ ChallengeMe.GG เนี่ยจะเป็นอะไร แล้วเจอกันค่ะ